สวัสดีค่ะอยู่กับ Khani มีเรื่องเล่าจ้า วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนี่ค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆเลย มีอะไรอีกบ้างนะคะ นี่มีหมู อันนี้กากหมูทุกคนอร่อยมาก ไม่แกะ นะ แบบนี้ว้ายมันต้องคู่กันนะ เราก็มีนี่ค่ะ ทางร้านเขาบอกพริกเผ็ดมากเลยนะ มาดูกันว่าเผ็ดจริงไหม นี่ อืมอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า วันนี้ นะ ดูน้ำกัน ว้าว อืมน่ากินมากเลยทุกคน เราก็จะมีนี่ มีอันนี้ด้วย ลูกชิ้น น่ากินมากลูกชิ้นหมูนะคะ มันต้องกินคู่กันเนาะก๋วยเตี๋ยวย่างกับลูกชิ้น อืม นี่ กินแค่นี้แหละ <laughs> นี่ เอ๊ะ กินเข้าไปเลยทุกคน นี่มาดูน้ำจิ้มแบบเข้มข้นเลยนะร้านนี้ ว้าว ดูสิ น้ำจิ้มลูกชิ้น นัวๆเลย อ่า อ่า ก๋วยเตี๋ยวที่จริงอร่อยอยู่แล้วนะ เขาบอกไม่ต้องปรุง เราจะมาชิมกันก่อน แต่ที่จริงก็น่าจะต้องใส่พริกนิดนึงแต่ที่ร้านนี้เขาบอกว่าเผ็ดมากเลยนะทุกคน แม่ค้าบอกว่าค่อยๆปรุงนะ เธอไปกินที่ร้านนะจ๊ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไม่อิ่มนะคะก๋วยเตี๋ยวดังย่านบางพลี โอ้ย แล้วในการแกะถุงพริก แม่ค้าก็มัดมาดีดี แซ่บๆกันเลยจ้าวันนี้ อ่า ได้แล้ว ใส่พริกนิดหน่อยนะ นิดหน่อยไหม อ่าเดี๋ยวจะเผ็ดไป ว้าว ดูสิดูสิดูสิทุกคนน่ากินมากเลย แซ่บ อืม อืม อันนี้เป็น น้ำเปรี้ยว กัดตูดนะขออนุญาต อืม เคยไหม กินคนเดียวนะไม่ได้กินกับใครกัดตูดเลยแล้วกัน มันเปรี้ยวก็จะเปรี้ยวนะคะก็ใส่นิดหน่อย คำว่านิดหน่อยมีอยู่จริง น้ำตาลนะน้ำตาล ว่าจะไม่ปรุงเลยนะ ปรุงนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาน้ำปลา นิดหน่อย กินได้ โอ้ย ทุกคน เราก็จะมีเนี่ยตับนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นนะ มา แซ่บๆ อร่อยมาก ชิ้นนี้เข้าอยู่ค่ะ ไปนะ แซ่บแซ่บ ทุกคน ไป อืม ค่ะ อืม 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 มันคือ กากหมูเจียวที่ถูกต้อง อร่อยมาก ต้นน้ำหน่อย อืมอร่อยจริง ชิมนี้ให้ดูนะ ลูกชิ้น อืมน้ำจิ้มเด็ดมากร้านนี้ อืม ฟินมาก